ฟันไม้นะคะสำหรับเหล็ก SKD นะคะ ว่าฟันไม้ได้ไหม ฟันไม้ได้นะคะ นี่เป็นไม้แห้งเนาะ ก็สามารถฟันได้อยู่นะคะ ถึงเขาจะเป็นเล่มที่บางๆสันแค่3 มิลแต่เขาก็สามารถฟันไม้ได้ เข้าครัวได้ ลองมาเทสกระดาษดู ยังจะคมอยู่ไหม คมยังหวานเหมือนเดิมเลยค่ะ เหล็ก SKD 11 นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดนะคะ เป็น มีดพกพานะคะ หรือว่าจะใช้เป็นมีดแล่นะคะ มีดอเนกประสงค์ค่ะ วันนี้นะคะมี 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 เล่มนะคะ เป็นเหล็ก SKD 11 นะคะ ที่เป็นชุดที่ 2 แล้วนะคะ ที่แม่ค้าได้ทำมาเนาะ ชุดก่อนแม่ค้าทำเล่มเล็กนะคะ ใบก็จะอยู่ที่6 นิ้วครึ่งนะคะ ชุดก่อนเนาะชุดแรก ตอนนี้เป็นชุดที่ 2 ค่ะ เป็นเล่มยาวขึ้นนะคะ ใบอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ9 นิ้วนะคะ มาดูกันค่ะว่า 7 เล่มนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววัดสเปคก่อนเนาะ ใบกว้างของเขาก็จะอยู่ประมาณ1 นิ้ว 4 หุนนะคะ ใบยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ8 นิ้ว 5 หุน 6 หุน 8 นิ้ว 6 หุนนะคะ เกือบเกือบ9 นิ้วนะคะ เป็นเล่มที่ยาวค่ะ ใช้แล่ใช้หั่นใช้สับใช้ซอยใช้อเนกประสงค์หรือว่าจะใช้ฟันไม้ได้นะคะ เพราะว่าเหล็ก SKD เป็นเหล็กที่ แข็งแล้วก็คมมากค่ะ สามารถฟันไม้ได้นะคะ มาดูเล่มแรกเนาะ เล่มแรกนะคะจะเป็น หลังตรงนะคะ ทรงของเขาก็จะเป็นหลังตรงอยู่แล้วเนาะ ชุดนี้จะเป็นทรงหลังตรงนะคะ แล้วก็ใบยาวนะคะ ใบกว้างก็ที่แม่ค้าแจ้งเลยค่ะ ใบกว้างอยู่ที่1 นิ้ว 4 หุน ใบยาวก็8 นิ้ว 6 หุนเกือบเกือบ7 นิ้วนะคะ โอ้ใบยาวอยู่ที่8 นิ้วกว่าๆเกือบ9 นิ้วนะคะ เป็นชุดที่ 2ด้ามจับของเขาก็จะอยู่ที่5 นิ้วนะคะแม่ค้าก็จะ พันเชือกให้เนาะ พันเชือกให้ ด้ามของเขาจริงๆ แล้วเป็นด้ามฟูแทงนะคะ ช่างเขาจะเจาะรูตรงนี้ให้3 จุดเนาะแล้วก็มีรูร้อยเชือกให้ตรงนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะนำไปทำด้ามประกบนะคะ สามารถนำไปทำด้ามประกบได้เลยนะคะ เป็นด้ามที่เจาะรูมาเรียบร้อยแล้ว สามารถทำด้ามประกบได้เลย ก็เอาเชือกออกนะคะ แต่ร้านไม่ได้รับทำด้ามประกบเนาะเพราะว่าช่างเขาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะแม่ค้าก็จะ พันเชือกให้อย่างนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่ ไม่ทำด้ามประกบก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ เป็นเหล็ก skd 11 ค่ะ มาดูความคมค่ะ คมแบบคมดุจใบมีดโกนนะคะ คมมากค่ะ แล้วก็ฟันไม้ได้นะคะ ฟันไม้ได้กิ่งไม้ ฟังกิ่งไม้ฟังอะไรที่แบบ เป็นมีดที่เล่มเล็กสันเขาเล็กนะคะ สันอยู่ที่3 มิลแต่ว่าเขาก็สามารถฟันไม้ได้นะคะ เข้า พกติดตัวง่ายค่ะ เพราะว่าเล่มหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 250 กรัมนะคะ ไม่เกิน 250 กรัมนะคะ ชุดที่2นี่จะเป็นเล่มยาวเนาะ คมแบบนี้เลยค่ะ สเปคชุดนี้นะคะ จะเป็นสเปคเท่ากันหมดนะคะ ทั้งหมด7เล่ม ใบก็ 1.4 ยาวก็เกือบเกือบ 9 นิ้วนะคะ สัน 3 มิลด้ามจับ 5 นิ้ว เล่มที่2ค่ะ คมหวานแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้านำไปลูกค้าที่เขารับไปชุดแรกเขาบอกว่า คมจนน่ากลัว <laughs> คมยังไงคมจนน่ากลัว ลูกค้าบอกคมมากคมจนไม่กล้าใช้ ลูกค้าบอกแม่ค้ามานะคะ มีดอะไรคมมาก คมจนน่ากลัว เล่ม4ค่ะ แม่ค้าก็จะไล่สเปคครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าสเปคของเขาเท่ากันหมดเนาะสเปคเท่ากันหมดรอบนี้7 นิ้วโอ้ย7เล่ม จะให้ดูว่าแต่ละเล่มความคมนี่คมเท่ากันหมดนะคะ ฟันไม้ได้ค่ะ นะคะก็มีคลิปให้ดูนะคะ ว่าการฟันไม้ก็ไม้แห้งก็ได้นะคะ ไม้ไม่ใหญ่มากได้ค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นมีดที่ ใช้สำหรับเข้าครัวพกพานะคะ แต่ก็ ถ้าเราไปที่ไหนที่มันมีไม้มีกิ่งไม้มีเครือไม้อะไรเราก็สามารถฟันได้นะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ9 นิ้วนะคะแม่ค้าให้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทพร้อมฝัก PVC แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ 062-950-7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็ก skd 11 เป็นเหล็กที่แข็งมากค่ะ แล้วก็คุณภาพนี่สุดยอดเลยค่ะเหล็กรุ่นนี้นะคะ ถ้าพี่ๆรู้จะรู้ว่า เหล็กรุ่น skd 11 จะเป็นเหล็กที่แข็งแล้วก็คมมาก เป็นเหล็กดีชนิดหนึ่งเลยนะคะ วันนี้มีทั้งหมด7เล่มนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เทสฟันไม้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะเช็คคมให้อีกรอบค่ะ ก่อนส่งนะคะ ขอบคุณค่ะ